ทีม Secret อะแล้วผมเหมือนผมเห็นใน Twitter แบบแบบแบบผมเปิดผ่านแบบแบบไอ้ตอนที่ตอนที่เราแพ้ทีม Secret ตอนแรกอะนะผมแบบตอนผมเล่น Twitter แบบเอาจริงผมกำลังดูหนังโป๊อยู่แต่ผมแบบผมลืมไงผมก็ลืมสลับแล้วผมก็นั่งดูเอ้ยแล้วผมก็กดเข้าไปพอดีจะดูหนังโป๊ทวิตเตอร์แต่คือพอดีผมไม่ค่อยเล่นทวิตเตอร์แต่คือที่ผมเล่นผมจะดูหนังโป๊นะแต่ผมแบบเข้าไปแล้วเป็น acc หลักพอดีก็เจอคนโพสต์ ที เอส เท่ากับ Thailand Slayer ผมเลยเชี่ยแขนว่ะสัตว์แบบแขนชิบหายสุดแต่ว่าแมปแมปที่มันที่สุดสำหรับผมนะถ้าเอามันที่สุดแต่เราแบบไม่อยากเล่นที่สุดอะคือแมปเนี้ยคือแบบนี้แม่งหลายๆอย่างอะมันแบบว่ามันเดิมพันเยอะด้วยแล้วก็แบบหลายๆอย่างอะแบบ เชี่ยสี่ win แรกผมจำได้เลยยิงแล้วแบบโอ้โหตะโกนกันลั่นเลยมันสัตว์โอ้ตายไปดิควายมาดิวู้แต่ ตอนแรกจริงอะตอนที่ชนะชนะทีม Secret อะแล้วผมเหมือนผมเห็นใน Twitter แบบแบบแบบผมเปิดผ่านแบบแบบไอ้ตอนที่ตอนที่เราแพ้ทีม Secret ตอนแรกอะนะผมแบบตอนผมเล่น Twitter แบบเอาจริงผมกำลังดูหนังโป๊อยู่แต่ผมแบบผมลืมไงผมก็ลืมสลับแล้วผมก็นั่งดูเอ้ยแล้วผมก็กดเข้าไปพอดีจะดูหนังโป๊ทวิตเตอร์แต่คือพอดีผมไม่ค่อยเล่นทวิตเตอร์แต่คือที่ผมเล่นผมจะดูหนังโป๊นะแต่ผมแบบเข้าไปแล้วเป็น acc หลักพอดีก็เจอคนโพสต์ ที เอส เท่ากับ Thailand Slayer ผมเลยเชี่ยแขนว่ะสัตว์แบบแขนชิบหาย ผมเลยตั้งใจจะถ้ากูชนะมึงเดี๋ยวเจอกูแน่ เอ็ก ไอ เอ แล้วกูจะจะไม่ไม่เกี่ยวตัวย่อแต่พิมพ์ว่า ฟิลิปปินส์ Slayer แต่คือไม่ไม่มีตัวย่อนะแต่กูอยากพิมพ์เฉยแต่ก็แบบพอเราพอพอแข่งจบกับพวกเขาอะแบบเขาที่ใส่ดีนะแบบว่าเขาพิมพ์แบบ จี จี good luck in แบบว่าเดนมาร์กแบบมันก็อวยพรแหละแบบเออ จี จี อะ บอกเลยเราคิดภาพถ้าเป็นเราแพ้เราคงแบบเศร้าสัตว์แบบเศร้าอะแต่พวกนี้เขาแบบแบบน้ำใจนักกีฬาเดียวเขาเลยแบบว่าเขาแบบเออนี่แหละ จี จี นะอะไรเงี้ยพิมพ์มาแล้วโอเคไม่ไม่พิมพ์อะไรแต่ toxic เกินนะสัตว์ แต่เหมือนเขาไม่รู้เขาไม่รู้เขาพิมพ์เองหรือเขาอื่นพิมพ์คุณน้องแฮปปี้ดัมปิ้งครับทับห้าเดือนรักนะคะคือเพลงแต่ตัวเองนะ แต่รักนะตัวเองคือจุ๊บอะไรวะนั้น ถือว่าได้อันนี้นี่ชอบว่ะเดี๋ยวเขาจำไปเล่นมาได้ไหมคุณน้องพุดดิ้งครับทับสิบเอ็ดเดือนแกโบต้องแจกแพ็กเกจตรวจสุขภาพแล้วไหม จะเป็นลมเหรอน้องแพ้ทับหกเดือนครับหกเดือนไงฟอก โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้เล่นแบบไม่ได้เล่นโซเชียลนะมาเนี่ยแบบว่าผมเห็นบางคนผมเห็นทุกคนแบบพิมพ์มาเยอะนะแบบไม่ได้เล่นเลย แบบไม่ได้ตอบเลยแบบว่าเหนื่อยอะที่แบบว่าผมกล้าสัญญาตัวเองว่าจะไม่เล่นโซเชียลเลยจะแบบว่าตั้งใจแข่ง ไม่ทำหาอะไรเลยนอกจากแข่ง
พี่ foxz เก่งจังอะ
พอแข่งเสร็จก็ลงเลยแต่แมตช์ที่มันที่สุดแต่ว่าแมตช์แมตช์ที่มันที่สุดสำหรับผมนะถ้าเอามันที่สุดแต่เราแบบไม่อยากเล่นที่สุดอะคือแมตช์เนี้ยคือแบบนี้แม่งหลายๆอย่างอะมันแบบว่ามันเดิมพันเยอะด้วยแล้วก็แบบหลายๆอย่างอะแบบ เชื่อคือแบบพวกไอ้บลีดมันก็
เก่งมากเลยครับ foxz ฟอกแซดแอลฮอซูดซูด
ทรงมันก็แบบ ทรงมันก็แบบว่าทรงมันแต้มมันรองจากเราอะคือถ้ามันได้ไปอะคือถ้าเราแพ้มันผมว่าถ้าเราแพ้มันได้ไปพวกไอ้บีดอะผมว่าแล้วมันตบไปเล่นแบบหนูได้ปะ ผมว่าถ้าเราแพ้มันอะมันได้ไปแน่นอนหรือไม่ก็อาจจะต้องรู้กับ Secret อะแต่ว่าน่าจะกับ Secret คือมันก็ซัดไหวอะพวกบลีดอะ ตึงชิบหายแบบนี้ตอนแรก win สิบเอ็ดนี่คือนึกว่าไปแล้วถ้าใครดูอยู่สิบเอ็ดสิบสอง สองต่อห้าใช่ win ที่ผมพูดเลย win นี้แบบ สุดสุด แบบนี้แบบไอ้ยิงแบบไอ้บล็อกแม่งมี win สุดเยอะ win สุดก็สำหรับผมคือแบบสองต่อห้ารองลงมาคือที่ทีมมา Sheriff ยิงสามสี่ตัวตอนนั้นนะ โอ้โหโหดชิบหาย ไอหมีก็ช็อตโหดเยอะสไนไปตัดคือแบบนี้แม่งสุดชิบหายผมเอาจริงแมตช์นี้แม่งสุดสัตว์แม่งมันสัตว์ เอาจริงมันมันหมดแหละถ้าชนะพูดจริงต่อให้ map มันจะควายแค่ไหนอะแต่ถ้ามันชนะมันมันหมดเอาจริงเพื่อนบอกแมตช์นี้มันมากมันดิมึงชนะไอสัตว์ คือถ้าแพ้ไม่มันคือถ้าแพ้แบบนี้ไม่มันแน่นอนผมผมสาบานเลยถ้าต่อให้แพ้แบบนี้ไม่มันแน่นอนต่อให้มึงยิงพันตัวไม่มันแม่งไม่มันเลยถ้าแพ้
เก่งมากมากมาก foxz
คุณน้องนานาครับ sub สามเดือนคุณน้องฟางครับผม sub สามโยซับแมน เดี๋ยววีวัซับนะน้องกอมเสียบทับปีนที่หมาอวยพรหน่อยว่าวันเกิดผมหนึ่งปีให้เวเดบน้องกอมซีมีความสุขมากเคียสมบัตินะผมขอยืนยืนยาวพันปีไม่มีโรคแพ้เจ็บแล้วก็มีบ้านแคมป์อยู่นะครับถ้าแข่งเกมขอให้ไม่โดนเอ่อคนคนหนึ่งทำให้เราการแข่งเกมเรายากนะครับคุณน้องไอชิสวัสดิ์ทับหกเดือนครับผมน้องไอ น้องไอริสครับ sub สามเดือนแล้วครับพี่ฟอร์ดน้องเรียบเรียบห้าร้อยบิตฟอกเก่งไปมุ้ยยินด้วยนะให้ฟอกชอบพักผ่อนเยอะด้วยนะ พอแข่งเสร็จก็ไปเลยพี่หลับเลยแบบว่าวูบเลยปวดหัว คุณ sub ห้าร้อย bit ครับ น้องสตาร์ไลท์ sub สิบเอ็ดเดือนครับโมอยู่แล้วโมอยู่แล้วอันนี้มาโมล้วนๆเลยเล่นเกมเปล่าไม่รู้แต่มาโมก่อนเลยนี้ ช่วงเวลาที่ชอบสุดตอนโม้แหละคุณน้องปลาครับผม sub เจ็ดเดือนนะ คุณน้องนุ้งนิ้งไอ้คุณนุ้งนิ้งครับ sub ปีหนึ่งนะสองปีนะคุณนุ้งนิ้งวันนี้น้องเล็บจวบ sub เที่ยวสองเจ็ดเดือนธนาสนใจเงินรางวัลมาแรงค่าหนูไหมเอาเงินมา sub พี่หมดแล้วไอพี่ส่งเอ่ออันนี้ไปให้มาม่าเยสเราทำเรื่องเราไปของขวัญได้ไปเดนมาร์กเห็นยัง เห็นในทวิตเตอร์แว็บอะก่อนแข่งแต่ไม่ได้ดูเลยแต่เห็นในเว็บอยู่แค่มี stat ให้กูด้วย มี stat ด้วยแต่แต่ต้องต้องส่องเอ้ยแต่เชื่อผมไม่แน่ใจว่าใน Twitter login เว็บ ขอขอขอเช็คแป๊บนึงขอเช็คแป๊บนึงเดี๋ยวเปิด Twitter เดี๋ยวโป๊ไอ้สัตว์เดี๋ยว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 หาว่ากามไปขอเช็คแป๊บนึงอ๋อไม่ได้เปิดอ๋อโอเคโอเค อ๋อโอเคโอเคเป็น acc หลักอ๋อโอเคได้ได้กันได้กันได้โอ้ โอเคโอเคเป็น acc หลัก โทษทีโทษทีเชื่อเดี๋ยวเป็น acc ขึ้นนั้นขึ้นมาเดี๋ยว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 จะโดน เดี๋ยวมึงก๊อปตามไม่เอาเดี๋ยวไปดูห่วง ช่องนี้ช่องนี้ห่วงหนังเยอะเลยรวมรวมมิตรเลย น้องบล็อกโคลี่ครับ อยากได้วาร์ปไปหาเองของใครดีเก็บไว้ดูน้องบล็อกโคลี่หนึ่งกิฟทับน้องไอ้พุทราน้องรัก sub สิบสามเดือนคุย ทีนี้ไม่เจอกูนานทักกันอย่างดีนะเด็กเชี่ย ยินดีจะตั๋วพี่ชายครับผม ตั๋วบสร้อยเอ็ดครับไปจังหวัดร้อยเอ็ดขอบคุณครับผมคุณน้องมาร์คช็อกโก้ sub สามเดือนวันนี้แกให้ฟ้องไม่เสร็จจะได้ sub จานนี้หกสิบเก้าสุดท้ายที่ไม่เงินกินข้าวแล้วโอ้โหเศร้าจังวะเดี๋ยวพี่ทอดไข่เจียวให้กินแล้วกัน คุณน้องแอลครับ sub สี่เดือน sub ครับพรุ่ม ไม่รอเล่นรอเล่นเช็คไปงั้นแหละ ผมยังดีใจนะที่เขาให้คิวผมเก้า ดีไม่ให้คิวกูหนึ่งถึงว่ายังคุยกันได้อยู่ กระดูกมวยการแก้เกม stat ให้แบบว่า เอ้ยนะ stat กูเยอะกว่ามันแต่มันยิงกูเป็นไก่เลยวันนี้โอ้โธ่ น้องฟองอีโว sub สองเดือนคุณน้องไมเก sub ห้าเดือนครับผมโคเปเกนบอย ที่หลังไม่ขายวะไม่วันฟอกถ้าบ้าแกโทษทีโทษที ไอ้เชี่ยเอ้ยไอ้เชี่ยแบบเจอบีทกูจำได้เลย map แรกเลยไฮไฮเลยสี่ win แรกผมจำได้เลยยิงแล้วแบบโอ้โหตะโกนกันลั่นเลยมันสัตว์โอ้ตายไปดิควายมาเด้วู้แต่ควายมีนะแต่ตายไปเด้มาเด้ อันนี้แบบว่าเปเล็กแบบมันมันตายไปเด้แบบบัฟเพื่อนสี่ win เท่านั้นแหละสี่มาแค่สี่ win จริงๆอะแล้วดูหลังจากนั้นคือแบบ เบิดเลยเบิดเลยเบิดไวเลยแบบว่าเบิดเลยแปด win ไวไว เป็นการแข่งที่จบไวไวเลยนี่สามแบบไวชิบหายไม่ต้องลุ้นเฮียอะไรเลย ไอ้สัตว์ไปไวเลยเฮีย เบิดเงียบกิ๊บเลยหลังจากนั้นไม่มีไม่มีไฮไม่มีราวให้ไฮแล้ว
พี่ฟอกเก่งอุอุอุ
เย้ยไม่มีราวให้ไฮผมผมไอ้ที่ช็อตนี้ก็ฮาแบบหลังจากที่เราแบบตัดสินใจกลับมาแข่งที่บ้านใช่เพื่อนบอกว่า เชี่ยถ้าเราแข่งบ้านเราจะชนหมัดกันยังไงวะแล้วก็มีคนพูดขึ้นมาคนนึง เราจะไม่ได้เราจะไม่ต้องชนหมัดเลยก็ได้นุ้ยเราจะมีแต่ราวที่ว่าไนท์ไทย <laughs> แล้วเสียงไม่เหี่ยวเหี่ยวไอ้สัตว์ รั่วชิบหายเราจะมีราวที่ชนหมัดเลยเนาะเออเนี่ยไม่มีราวชนหมัดเลยมีแต่สวยแล้วไม่เป็นไรสวยแล้วสวยแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> โอ้ยมีเลยสวยคำเดียวไม่มีสวยแล้วเอาใหม่เอาใหม่แล้วเสียงเขาเหี่ยวเหี่ยวหน่อยไอ้สัตว์ เราเอลมาดูเอลซับสามเดือนสิบเดือนนี่ไอ้ฟอร์มวันนี้เป็นไงบ้างโอ้ยดีวันดี ดีใจครับชนะมานี้ โล่งเลยจริงอ่ะของน้องฟอกเอโอ sub สองเดือนน้องไมเกน sub ห้าเดือนด้วยครับผมไปเกนบอยน้องมาเฟีย sub สามเดือนน้องไอ้ไวโซไอ้สัตว์เด็กเชี่ย sub สิบสี่เดือนนี่ไวจริงวันนี้ ผมรู้พี่อยู่ข้าวจุ๊บมึงเป็นไร เป็นไรไอ้ไวโซโอ้โหคุณแป้งผมพันบิดครับผมวิจาเก่งมากภูมิใจสุดๆดีใจด้วยครับ Let's go ไทยเดนมาร์ก ตัวสูงเลยกินเยอะคุณน้องแป้งของร้อยบิดเอ้ยร้อยบิดเทียพันบิดครับผม น้องอามี่ sub ปีหนึ่งไหนจะได้เงินไปเดนมาร์กกี่บาทหรอ
เก่งไม่ไหวน้องไม่กล้าดูเลยดายมก็เอาไม่อยู่ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้านั่งสวดมนต์ตอนพี่แข่งเลอ
หมดกระเป๋าอะมีเท่าไหร่แลกหมดอะหมดกระเป๋าอะ เดนมาร์กมันคือเงินเท่าไหร่วะ เดนมาร์กเดนมาร์กใช้เงินอะไร Danish krone ห้าบาทเท่ากับหนึ่ง Danish krone เหรอ งั้นแลกไปสัก ห้าร้อยแล้วกัน เอ้ยห้าร้อยห้าสิบล้านได้ ห้าร้อยห้าบาทแล้วจะได้หนึ่งร้อย Danish krone พอดีว่าจะแลกไปห้าร้อยห้าบาทครับ ได้หนึ่งร้อย Danish krone พอดีน่าอยู่ได้นานอยู่ น่าอยู่ได้นานอยู่ สบายสบาย คุณน้องแท็ตตี้ครับผม sub สามเดือน คุณเอนเจนบรามนูนิ้ง sub สองเดือนผมผมนี้ไม่ต้องตัดนะดูนำตัดเถอะ โอ้ดีกว่าผมจะตัดพี่อยากตัดผมอะไรแม่งแบบทิมตาทิมนู่นทิมนี่มันหยุดเทียบทรงผมวันเวนะ น้องจีดีเจ sub เก้าเดือนครับแล้วทรงผมนี้แม่งเหมือนล็อกทำได้ทรงเดียวคือแหวกแสกกลางเฮ้ยปัดเป๋ยังโดนเสียทรงแหวกกลางจะไปเหลืออะไร น้องสเวอร์มู sub สองเดือนครับสองปีแล้วพี่สู้ผมจะเป็นไงติดตามครับว่าแต่พี่แคนเอาสัตว์นี่มึงไปตั้งแต่สองปีแล้วคุณน้องหยกครับ sub สองเดือนน้องแซ่จะไปโรแลนด์ที่เดนมาร์กแบล อยากไปแข่งอเมริกามั้งอะแบบไม่มีแข่งที่อเมริกาอยากไปอเมริกาน้องแตงกวาสี่เดือนครับ หนูตามเชอรี่ฟาร์มโชคชัยนะจัดไปน้อง น้องตาวาทับสี่เดือนรอบที่สี่ผมเลยครับน่าจะน้ำตาลนะคิดว่าดูก่อนไม่แน่ใจอะแต่อาจจะน้ำตาลแหละสี่สี่แปดเดี๋ยวมันเท่เกินเจอรี่ฟาร์มโชคชัยน้องเย็บ จะขินอืมมิวว่ะเพราะอีทีเซียพันบิดครับรูปนี้ถ่ายรูปน้องจริงด้วยไหมฮะถ่ายอยู่แล้วไอ้เด็กเคี้ยเนี่ยถ่ายอยู่แล้วเดี๋ยวกูจะกระทืบมันด้วยแม่งยิงกูไม่หยุดเลย แล้วพิมพ์มาบอกว่าเดี๋ยวจะแบบว่า friendly friendly match แม่งซัดกูแบบโอ้โห friendly match จริง มีมึงมันอยู่คนเดียวมันบอกว่าขอเป็นแมตช์ที่ดีแบบแมตช์ที่สนุก สนุกเลยมึงอะสนุกอยู่คนเดียวเลยไม่แบ่งเพื่อนยิงด้วยนะแม่งยิงอยู่คนเดียวเลยไอ้เฮียยิงอะสนุกไม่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 กะเผื่อพวกกูสนุกเลยสัตว์ ขอเป็นแมตช์ที่สนุกอืมใช่สนุกจริงมึงนะไม่ใช่กู ยิงไม่เกรงใจอายุเลยสัตว์ของน้องป๊อปป๊อปป๊อปเปียงครับ sub สามเดียวน้องไอหมีเพื่อนรัก sub สี่สามศูนย์ easy พอมึงอะเว้ย สัตว์ เพื่อนเชียร์ บางคนลั่นโคตรเอาเลยครับพี่อะไรนี่ยังจำไม่ได้อยู่ครับน้องเตย คุณน้องหญิงซับเจ็ดเดียวครับน้องทาจิซับเจ็ดสองเจ็ดเดี๋ยวเจ๊หน่อยไหมครับพี่ฟอดฟอดฟอดจัดไป ล็อกน้องเทพหน้าแบด foxz บิลลี่ในโฟคีหน่อยครับ บิลลี่รอกว่าน้องสาวหน้ารัสเซียเปล่าน้องเลี้ยงเราเองน้อง พี่ออกจากบ้านไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวพี่เป็นโควิดน้องฮิปเตอร์อีครับซับสิบเดี๋ยวถ้าพี่เป็นโควิดรอบนี้พี่อดไปนะ ไอ้ที่ทีมมันหล่อนไปแล้วเนี่ยมันกูอดไปเนี่ยคือเจ้าของทีมที่ชื่อเจ้าของทีมตัวจริงนะตัวจริงชื่อพี่วูดดี้ชวนไปแบบว่าไปกินเลี้ยงฉลองแต่ว่าได้ไปที่ทีบอกผมไม่อยากไปเลยครับพี่ผมกลัวติดโควิดคือแค่ไปกินข้าวไอ้เหี้ย มึงกลัวไอ้เหี้ยอะไรขนาดนั้นวะ อยากไปเดนมาร์กจัดกูดูทรงแล้วคุณลวิทย์ครับน้องไอ้แบงค์น้องแบงค์ก็แบงค์เพื่อนโบยไปส่งนะอ้าวแบงค์นี่คือละลืมความเป็นเพื่อนเราเหรออะไรไม่หายดูตอนนั้นไม่พิมพ์เฉยๆโถไม่ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะอันนี้ไม่จริงถ้ามาพิมพ์ไปนานแล้ว คนชื่อเกมไม่รู้จักครับ วูดดี้ตื่นมาคุยเลยคนละคนไม่ใช่ไม่ใช่คนนั้นนะอันนั้นตื่น วูดดี้ตื่นมาคุยไม่มีบ้างวันนี้เขารายการวูดดี้ตื่นมาโม้หรืออะไรวะวูดดี้อะไรวะวูดดี้ตื่นมาโม้ไม่ใช่วูดดี้ตื่นมาคุยตื่นมาคุยไม่ใช่ไอสัตว์วูดดี้ วูดดี้รายการนะเขาวูดดี้คนนั้นเขาวูดดี้อะไรนะตื่นมาคุยไม่ใช่ป่ะอะไรวะ ไม่ใช่ไม่ใช่วูดดี้ตื่นมาคุย เกิดมาคุยเออวูดดี้เกิดมาคุยวูดดี้ตื่นมาคุยอะไรวะกูตื่นมาโม้ที่กูฉีกใช่ไหม ไม่ใช่เกิดมาคุยไอ้เกิดมาคุยถูกแล้วคุณแพ้ครับผมคุณแพ้ครับห้าร้อยบิตครับผมมารุ่นเดนมาร์กบอย แต่ถ้าเป็นโควิดก็จะเป็นแค่วัยรุ่นร้อยเอ็ดอาจจะอดไปเดนมาร์กนะแต่ว่าอยู่แถวนนทบุรีฟาร์มโชคชัยอะไรอย่างงี้ คุณโปเล็กครับ sub เดือนแรก sub ครับผม คุณฮัทน้อยน้องใจนะ sub เจ็ดเดี๋ยวครับเขาตึกตอนเจอทีทีครับพี่กับปูไตนะโมโบโบกาโก้นะตอนเจอปีทีมซีเคท ยิ่งตอนเจอทีมซีเคทดีโคตรเชี่ยเจอทีมซีเคทแม่งแบบ เหมือนเหมือนไอรายการเนี้ยรายการนี้พอเราเลือก map ไหนมาไม่ชอบแพ้ map นั้นวะแบบพอเลือก map นั้นมาก็แพ้เดี๋ยวตอนเจอซีเคทเลือกเฮเว่นมา เราเลือกเฮเว่นนะนี่ขวาพลิกได้สาม win ไอสัตว์เอ้ยสัตว์กับหมา เจอบูม เลือกไอบ็อกได้สอง win โอ้โหไอสัตว์สารเลว ไอเหี้ยดิดีเจอบีท map ใคร map มันโอ้โหโคตรเหี้ยเลยเจอบูมได้สอง win เจอไอเหี้ยซีเคทได้สาม win เจริญพรญาติโยม อ๋อแล้วก่อนหน้าเจอเราเจอซีเคทรอบแรก มาทรงเดียวกันเลย มันเลือกเฮเว่นมันโดนเราตบยูมได้หก win มันเลือกมันกูเลือกบีทมาตบกูได้สี่ win ที่สูตรไหนวะเหี้ยเก่งแบบตรงข้ามไอ้สัตว์เขาเล่นเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย
พี่ฟอสแห่งมากแอคท่าคนได้ไปเวิลด์หน่อยครับ
ทีมซีเคทเขาทำเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบูมได้ทำเหี้ยอะไรเนี่ยไม่ใช่พวกมันนะกูเนี่ยทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ยเซอร์เซียเนี่ย ไอ้เหี้ยไปเก่งแบบศัตรูเออเลือกมาเลือกมาให้เขาชนะงงเหมือนกันเราเราแพ้ยับเลย
เก่งมากเก่งที่สุดเยี่ยมยอดยอดเยี่ยมดีเลิศมหัศจรรย์เก่งเจ๋งโคตรโหดโคตรอันตรายนัมเบอร์วันไม่มีใครเทียบเท่าเดอะเบสเจอกันแอร์พอร์ตฮะพี่ชุย
คุณราคาคุณโจทับสี่เดือนครับผม โอ้โหคุณพันครับคุณพันบิดครับผมเดือนครับขอบคุณครับผมสาธุคุณพันบิดครับ แต่พอครับน้องชุย ก็เดี๋ยวน้องพันเล่าตอนเน็ตพันหน่อยครับ คืออันนี้ตอนอันนี้ผมขออธิบายอีกรอบตอนไป เอ เอ ครับคือที่แคมป์นี่ขอผมพูด แต่ว่านี่ร้านที่แคมป์ เอ เอ ครับผมแคมป์ทุกอย่างอ่ะเพราะทุกอย่างของที่แคมป์ เอ เอ อ่ะเป็นสิ่งพื้นฐานที่ทุกแคมป์ควรจะมีนะผมเป็นห้องซ้อม ห้องสันทนาการแบบมีที่ให้พักผ่อนห้องนอนที่รองรับผู้เล่นได้เยอะมากคือแบบว่า คือถ้าใครทำแคมป์แบบว่าเอาอยากให้มาดูของ เอ เอ เป็นตัวอย่างครับแต่ที่เรื่อง เรื่องที่เราออกมาไม่ใช่เป็นเพราะว่าแคมป์ไม่ดีนะแคมป์ดีทุกอย่างคอมดีอาหารแรงผู้หญิงสวย
ยินดีด้วยเอาวัยรุ่นเดนมาร์กไปโลด
แอร์เย็นสบายฉ่ำเตียงนุ่มด้วยแล้วก็คอมดีคือแบบทุกอย่างมันดีห้องซ้อมดีทุกอย่างดีครับแต่แค่เหมือนตอนนั้นเน็ตเน็ตเขามีปัญหานิดหน่อยครับแบบว่า เหมือนผมผมไม่รู้จะเน็ตแบบเหมือนเรา loss ขึ้นนิดนึงครับแบบมัน loss ขึ้นแบบอาจจะเป็นช่วงเวลาตอนนั้นที่แบบประเทศไทยอาจจะแบบว่าพายุเข้าหาเหวลงหรืออะไรไม่รู้คือแบบเหมือนเหมือน loss มันขึ้นนิดนึงครับผม แต่ทางทีมงานบอกอยู่ปกติ loss ไม่เคยขึ้นนะเหมือนมันขึ้นตอนพวกเราอันจริงผมว่าไม่ไม่ผิดที่ทีมงานหรอกคือผมผมชี้แล้วเนี่ยเรื่องเนี้ยคือมันเป็นคำสาปของทีมพวกเรามานานแล้ว ไม่ว่าจะไปที่ไหนแม่งชิบหายที่นั่นไม่ว่าจะเป็น ที่แคมป์ เอ็น เค ที ที่ไฟไม่เคยดับมาตลอดปีหนึ่งจนพวกครูเข้าไปแม่บ้านถึงก็บอกว่าโอ้ครั้งแรกที่ไฟดับตั้งแต่พวกเรามานี่ปีนึงแล้วไม่เคยดับพวกเรามานี่ดับเลยนั่นคือครั้งแรกบ้านขนมปังเขาอยู่กันเป็นสุขจนพวกเราไปเสียงดัง
ยินดีด้วยนะคะ
แล้วพอพวกผมออกมาจากบ้านขนมปังแคมป์พวกแบบทีม พับจี เราตอนนั้นเซอร์เซียทีม พับจี ก็ไปอยู่ต่อก็ไม่มีปัญหาอะไร happy ending คือมีแค่พวกกูเนี่ยที่ไปอยู่ที่ไหนก็ชิบหายที่นั่นประมาณนั้น ใช่ทีมชาติ พับจี ซ้อมที่นั่นแต่ก็เจอพวกกูเข้าไปก็โอ้โห ระเบิดเลย <laughs> แต่จริงอะไรแคมป์เอดีครับดีมากผมว่า ใครทำทีมอ่ะเราจะสร้างแคมป์ผมอยากให้เอาอย่างทาง เอ เอ เป็นตัวอย่างครับคือแบบว่าเขาแบบ ครบอะครบครันอะคือผมชอบมากนะยิ่งอยากอยากอยู่อีกอยากไปอยู่อีกถ้าแบบว่า ไม่มีปัญหาอะไรอยากไปเก็บตัวให้นั่นอยู่เหมือนกันคุณน้องวีพาเวียบทับสี่เดือนนิวครับทับสามเดือนคุณ
รอดูรายการฟ็อกท่องโลกอยู่นะครับ
เดี๋ยวการพอต้องโลกตามมาเดี๋ยวจะทำ vlog สักหน่อยไปอยู่ทำเนียบหน่อยครับโอ้ โอ้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเข้ายากออกยากด้วย สุดเซอร์เซียตัวโซดีจริงแต่จริงๆมันก็มีบ้านหลังนึงแหละที่เราได้แล้วได้แล้วมันแบบ
พี่ชายหนูขอบทำภารกิจก่อนนะครับวันนี้เก่งมากๆเลยยะฟ็อกฟ็อกเลิฟโลวีน่าฟ็อกฟ็อกเลิฟโลวีน่าเชียร์หนึ่งร้อย
บ้านที่ดีอ่ะบ้านที่แบบ เน็ตไม่มีปัญหาไฟไม่เคยไฟยังไม่เคยดับ แล้วแบบเจ้าแบบว่าผีที่ที่บ้านเขาเรียกว่าผีผีที่บ้านเขาก็ใจดีแล้วเหมือนแล้วเหมือนแม่ทีมเขาก็ไปดูมาแล้วว่า ผีห้องผมอ่ะคือเป็นคุณยายที่แบบใจดีมากแบบว่าแบบมีส่งขวดน้ำกลับให้ด้วยแบบคือเขาเป็นผีที่ใจดีเก็ตไหม นั่นแหละคือแบบทุกอย่างดีหมดแล้วแบบผมถึงเล่นบ้านนั้นมันสบายใจอ่ะ ไม่รู้ผมอาจจะแบบจริงผมผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้นะแต่แบบพอผม พอผมแบบเจอไปก็แบบว่าไม่รู้เจอไม่ได้เจอกับตัวแต่พอพออยู่บ้านนั้นมันสบายใจอะแบบหลับหลับแล้วมันผมรู้สึกว่าหลับบ้านนั้นมันหลับเต็มอิ่มรู้เป็นไร อาจจะคิดไปเองอะแต่แบบอยู่ที่นั่นแล้วมันสบายใจอะไม่รู้ว่าแล้วมันยิงโดผมรู้สึกว่าอยู่บ้านนั้นผมลั่นมากเลย แต่พอแบบพอย้ายก็ต้องปรับตัวกันใหม่แบบเชื่อมันเชื่อมากนะผมผมพูดจริงคือแบบผมโกรธมากนะผมโกรธคนที่ผมโกรธคนที่แบบไม่ดูแบบ เขาทำสัญญาบ้านผิดอะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาคิดอะไรอยู่แบบมันมันกระทบนะแบบว่า การที่เราต้องย้ายบ้านอะในวันในระหว่างการแข่งอะคือเราจะแข่งอยู่แล้วอะอีกสองสามวันเราจะแข่งเราต้องมาเก็บของย้ายบ้านอะคือเชี่ยเหรอวะ what the fuck มันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะมันสิ่งที่ติงตองซะนะ คือเราจะแข่งแล้วการที่เราย้ายบ้านต้องปรับตัวขนของปวดแขนปวดหลังปวดตัวอดหลับอดนอนไปขนของตีหนึ่งตีสอง มันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องไปทำแล้วเราต้องทำเองเพราะเราเป็น player เราไม่ใช่ความผิดเราอะเป็นความผิดของคนคนหนึ่งที่เขาดูสัญญาแล้วเขาทำสัญญาได้ควายอะเอาจริงผมพูดจริงมันมันมันทำสัญญาได้เหี้ยมากอะคือยังไม่หมดยังไม่หมดวันแล้วเขาไม่ทำสัญญากันคือคนที่ดูแลนี้ผมก็ ถ้าเขาดูอยู่ก็คือเขาทำงานคือผมผมไม่ชอบที่เขาทำงานได้ ตามนั้นอะผมไม่รู้ว่าผมก็อาจจะเข้าแรงมันอาจจะคือมันมันเหี้ยจริงเพราะว่ามันกระทบกับการทำงานผมด้วยไง get ป่ะถ้ามันไม่ได้กระทบกระทบกับการทำงานผมมันก็ไม่อะไรแต่คือ การที่เขาทำพลาดอะทำให้ผมห้าคนไม่ดิเจ็ดคนอะ มีได้รับผลกระทบเพราะว่าเราต้องแข่งแล้วมันเป็นการแข่งมันเหมือนเดิมพันทุกอย่างของเราอะคือถ้าเราพลาดรายการนี้รายการ World เราก็อดจะอดจะอดแข่งเราอาจจะเป็นคนว่างงานจนถึงสิ้นปีไปเลยอะไร get ปะ มันทำให้ผมทำให้ผมโกรธมากเลยนะแบบผมโกรธจริงนะมันมันมันเป็นเรื่องที่เหี้ยมากแบบมันไม่ใช่ความรับผิดชอบของเขาแค่แบบทำสัญญาบ้านอะแต่การว่า เราต้องมารับผลกระทบแบบต้องมาเสี่ยงว่าต้องมานั่งแข่งที่บ้านไม่เจอเพื่อนต้องมานั่งขนของแล้วกันว่ามันเสี่ยงอะ จากที่มันโอกาสได้มันเยอะมันกลายโอกาสมันได้ลดลงอะ get ปะคือมันถึงกับมีคำพูดกันว่าถ้า ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเชี่ยแม่งบททดสอบมันหนักเกินไปจริงรอบนี้คือเพื่อนผมถึงกับต้องพูดแต่ว่าแบบ เพื่อนผมบางคนมันมันแบบว่ามันมันก็เศร้าเลยนะแบบหลายๆคนอะแบบจริงผมว่าเกือบทุกคนแต่เราเราเป็นคนทีมที่เดียวเราไม่พูดอะแต่คือทุกคนแบบ ทุกคนแบบ feel down มากเลยนะแบบแย่มากอะแบบว่าหลายๆอย่างที่ต้องมาขนแบบมันไม่ใช่เรื่องความผิดเราทุกคนแบบโกรธเสียใจหลายๆอย่างอะแบบว่า มันหน้าที่การงานของพวกเรา get ป่ะเราแบบเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้แม่งแย่สัส ใช่มันมันช่วยมากมันช่วยมากจริง แล้วเหมือนผมเห็นเขาแถลงการอะผมเอ้ยผมไม่รู้เขาแถลงการมาก็ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวให้ทีพูดแล้วกันผมไม่อยากโจมตีเยอะอะไรเหี้ยแต่ผมแค่ผมไม่ได้หมายถึงใครนะผมไม่ได้กล่าวถึงใครนะถ้า พูดพูดลอยๆอ่ะเข้าหูควายแค่นั้นนะไม่รู้คุณน้องป๊อกกี้สามสิบสามครับคุณน้องเอจี้ยี่สิบ bit น้องน้ำฟูร้อย bit ครับผมคุณน้องเนวิสวีเลิฟยูซับเทียนได้ครับผมถ้าวันต่อไปผมไม่มีทีมก็
พี่ฟอกเก่งไปมุ้ยยินดีด้วยนะคะพี่ฟอกสู้ๆครับพักผ่อนเยอะๆด้วยนะ
ฝาก เอ่อฝากตัวฝากใจเข้า เออถ้าผมไม่มีทีมก็เออฟูเซนก็สวัสดีครับผมเออหรือ เอ็ม ไอ ที เอส ก็พี่บูครับสวัสดีครับพี่บูสวัสดีครับพี่บาสพี่อาร์ตสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ อาเทน่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ foxz ครับ ถ้าไม่มีทีมก็ พี่แบงค์เอ็ดวินพี่เอ็ดวินสวัสดีครับพี่ก๊อฟหัวเฮดสวัสดีครับผมเอเอสวัสดีครับสวัสดีครับ มีทีมอะไรอีกวะเฮียเออมีทีมอะไรอีกวะ เออก็ถ้าไม่มีทีมก็สวัสดีครับผมฝากตัวด้วยครับเออสั่งแผนได้นิดนึงครับเออพอเล่นเป็นนิดหน่อยครับเออ เฮ้ยแคมป์เอเอดีมากแล้วผมเคยไปมิดผมก็เคยไปแคมป์ดีเหมือนกันเลยครับผม ฟูเซนนี่โอ้โหจริงบ้านฟูเซนที่ผมชอบมากบ้านใหญ่โอ้โหมีที่กินอาหารมีห้องเล่นเกมห้องนอนก็เยอะพี่สวัสดีครับพี่จ้างสวัสดีครับผมสวัสดีครับ อุ้ยแบบว่าอุ้ยดีครับอุ้ยไปไหนก็ได้เนี่ยลิ้นสองแฉกแล้วกูอะ สองหัวแล้วนะคุณฟิกสามสิบเก้าเดือนน้องพาซับสี่เดือนเดือนที่ไหนจัดไป X สิบ เหรอ ทำฟอร์เฟนเดี๋ยวเฮียเขา X สิบ ทำฟอร์เฟนเดี๋ยว ไอเทนฟอร์เฟนแป๊บนึงนะ
อี เอส แอล ทำรูปนักมวยให้เป็นของขวัญได้ไปเดนมาร์กเห็นยัง
ขอบคุณสามร้อย bit ครับผม เทนไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เป็นไรครับอยากอยู่ทีมไทยครับอยากอยู่ทีมไทย ฮัลโหลฮัลโหลว่าไง กู stream อยู่ เอออันนี้ไงข้างเหรอ เอ้า เขียนหรอ เออสสิบเอ็ดเอาพี่บูมมาเดี๋ยวพี่บูมมาดิพี่พี่บูมโอ้ยอยู่พี่บูมเหรอยี่ไม่เอาอะยี่บูมอ่อนแต่พี่บูมด่ากูด้วย อ๋อเลยพี่บูมอะไรอยากอยู่พี่บูมถ้าถ้าจริงทีมที่ผมใฝ่ฝันถ้าวันนึงผมเลิกไปก็คือสสิบเอ็ดนะครับผมอยากเล่นกับพี่บูม สามร้อย bit ครับผม เดี๋ยวเราต้องต้องประกบหน่อยตัวนี้
พี่ฟอกครับเมื่อคืนลูกค้าบอกให้ผมไปซ่อมไฟที่บ้านแต่ผมไปถึงแล้วไฟในบ้านไม่เปิดเลยสักดวงไม่มีใครอยู่บ้านทำไมไม่บอกกันลูกค้าไม่ใช่เซฟโซน
ขอประกบหน่อยวะบูมเนี่ยขอประกบหน่อยตัวเนี้ย บูมบูเนี่ย ลองเฮชีสัมภาษณ์เดียวครับเขาด่าทุกคนอ่ะโอ้ย บูมไม่ด่าทุกคนหรอก บูมไม่ด่าทุกคนบูมด่า foxz กับทีม บูมไม่ด่าหรอกบิวไม่ด่าบูมไม่ด่าเจมบูมด่า foxz กับทีม
ยินดีที่ไม่ได้ตั๋วครับพี่ชาย